เมล็ดพันธุ์จากความผิดพลาด สวัสดีค่ะลูกๆ ยินดีต้อนรับสู่แม่เล่าว่านะคะ คืนนี้แม่จะเล่าเรื่องของชาวสวนตัวน้อย กับเมล็ดพันธุ์จากความผิดพลาดค่ะ มีเด็กหญิงคนหนึ่งได้รับมอบหมายให้ปลูกดอกไม้ที่สวยที่สุดในสวน เธอดีใจมาก และดูแลเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ของเธออย่างดีทุกวัน แต่แล้ววันหนึ่ง เธอก็ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ เธอเผลอตักน้ำเค็มจากบ่อที่ใช้แล้ว มารดต้นไม้ของเธอ ไม่นานนัก ต้นอ่อนที่กำลังงอกงาม ก็ค่อยๆเหี่ยวเฉาและตายลง เด็กหญิงเสียใจมาก เธอคิดว่าทุกอย่างจบสิ้นแล้ว ขณะที่เธอกำลังถอนต้นไม้ที่ตายแล้วทิ้งไป คุณปู่ชาวสวนผู้ใจดี ก็เดินเข้ามาแล้วพูดว่า อย่าเพิ่งทิ้งไป ลองขุดลงไปในดินดูสิ เด็กหญิงทำตามอย่างไม่เข้าใจ และที่ใต้รากของต้นไม้ที่เหี่ยวเฉานั้น เธอพบกับเมล็ดพันธุ์กลมๆแข็งๆ ที่หน้าตาแปลกประหลาดเม็ดหนึ่ง คุณปู่ยิ้มแล้วบอกว่า นั่นคือเมล็ดพันธุ์จากความผิดพลาด มันคือของขวัญล้ำค่า คุณปู่อธิบายว่า เมล็ดพันธุ์นี้ได้เก็บเอาบทเรียนที่สำคัญที่สุดไว้ข้างใน นั่นก็คือ ต้องตรวจสอบน้ำทุกครั้งก่อนจะรดต้นไม้ จงเก็บเมล็ดนี้ไว้กับตัว แล้วเริ่มปลูกใหม่เถิด เด็กหญิงจึงเริ่มปลูกดอกไม้ต้นใหม่ ครั้งนี้เธอเก็บเมล็ดพันธุ์แห่งความผิดพลาดไว้ในกระเป๋าเสื้อ มันคอยเตือนใจเธอให้รอบคอบและใส่ใจมากกว่าเดิม และด้วยบทเรียนล้ำค่านั้น ในที่สุด เธอก็สามารถปลูกดอกไม้ที่งดงามที่สุดในสวนได้สำเร็จ ทุกครั้งที่เราทำอะไรผิดพลาด อย่าเพิ่งเสียใจหรือท้อแท้นะคะลูก ให้ลองมองหาเมล็ดพันธุ์แห่งบทเรียนที่ซ่อนอยู่ข้างใน เมื่อเราค้นพบและเก็บมันไว้กับตัว มันจะกลายเป็นปัญญาที่ช่วยให้เราไม่ทำผิดซ้ำอีก และทำให้เราเติบโตเป็นคนที่เก่งขึ้น และรอบคอบขึ้นค่ะ คืนนี้ลองนึกถึงความผิดพลาดเล็กๆ ที่เกิดขึ้นกับลูกในวันนี้สิคะ ลูกเจอบทเรียนอะไรซ่อนอยู่ในนั้นบ้างเอ่ย สำหรับคืนนี้ ขอให้ลูกนอนหลับฝันดี และพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวบทเรียนดีๆ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ